สวัสดีค่ะหมอแมวไพ่ยิปซีวันนี้จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะประจำสัปดาห์วันที่ 11 ถึงวันที่ 17 ธันวาคม ค่ะในด้านของการงานของคนที่เกิดวันอังคารค่ะใบแรกค่ะ Wheel of Fortune ค่ะใบที่2ค่ะ5เหรียญค่ะใบที่3ค่ะ10ดาบค่ะค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยและก็หนักหน่วงมากนะคะสำหรับการงานของคนที่เกิดวันอังคารนะคะอาจจะเจองานยากนะคะทำให้บางท่านเนี่ยถึงขั้นมีความคิดที่จะอยากจะลาออกเลยทีเดียวนะคะแต่ถึงแม้มีความคิดที่อยากจะลาออกค่ะหมอแนะนำว่าช่วงนี้การงานของท่านนะคะควรจะทำที่เดิมก่อนอย่าเพิ่งคิดลาออกเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดลาออกไปในช่วงนี้นะคะท่านจะมีผลกระทบในเรื่องของการเงินเข้ามาทันทีค่ะ ฉะนั้นไปดูในด้านของการเงินของคนที่เกิดวันอังคารค่ะวันอังคารค่ะการเงินอยู่ที่ไพ่4เหรียญค่ะใบที่2ค่ะ ราชาถือดาบค่ะใบที่3ค่ะ The Devil นะคะบ่งบอกว่าการเงินของท่านค่ะช่วงนี้จะต้องเก็บหอมรอมริบพอสมควรนะคะมีน้อยใช้น้อยนะคะมีมากก็ใช้น้อยนะคะประมาณนี้มากกว่านะคะบางท่านอาจถึงขั้นที่มีเกณฑ์ที่จะต้องเอาเงินเก็บนะคะเพื่อมา เขาเรียกอะไรมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้ก็อาจจะต้องเอาเงินเก็บออกมาก็ได้นะคะและในด้านของการเสี่ยงโชคถามว่าของคนที่เกิด วันอังคารนะคะหมอมองว่า ถ้าลงทุนในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะหมอว่าเบามือลงก็จะดีนะคะ กับในด้านของการเงินค่ะลงทุนธุรกิจอะไรไปในช่วงนี้นะคะอาจจะไม่เป็นผลอย่างที่เราคิดนะคะอาจจะได้ไม่คุ้มเสียสักเท่าไหร่นะคะในด้านของคนมีคู่แล้วค่ะของคนที่เกิดวันอังคารค่ะไพ่ใบแรกค่ะ4ไม้เท้านะคะใบที่2ค่ะ The Hierophant ค่ะใบที่3ค่ะ6ถ้วยค่ะบ่งบอกว่าความรักค่อนข้างสำหรับคนมีคู่นะคะค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีมีความรักมีความห่วงใยนะคะ มีบางท่านมีเกณฑ์ที่จะ มีงานมงคลสมรสก็เป็นได้นะคะในช่วงนี้นะคะถือว่าดีนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะคนโสดค่ะของคนที่เกิดวันอังคารค่ะไพ่ใบแรกค่ะ8ไม้เท้าค่ะใบที่2ค่ะ9ถ้วยค่ะใบที่3ค่ะ The Lover ค่ะความรักของคนโสดในช่วงนี้นะคะ ถามว่ามีเข้ามาแล้วดีไหมดีนะคะแต่ดีในที่นี้เราก็ต้อง กรองนิดนึงหรือว่าคุยกันไปก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าคนที่เข้ามาหาเราในช่วงนี้ค่ะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะทำให้เป็นที่หมายปองของใครหลายๆคนหรือเราเองอาจจะไปหมายปองคนที่ค่อนข้างมีความเจ้าชู้นิดๆก็ได้นะคะก็เลยทำให้แบบความรักอะค่ะมันรู้สึกว่าบางครั้งสำหรับคนโสดในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะมันเหมือนมีบางอย่างที่เรายังไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางของเขานะคะถ้าคุยกันอยู่ก็อยากจะให้คุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะในด้านของโชคลาภของคนที่เกิดวันอังคารค่ะไพ่ใบแรกค่ะเด็กถือไม้เท้าค่ะใบที่2ค่ะ1ดาบใบที่3ค่ะ King Pentacle ค่ะบ่งบอกว่า คนเกิดวันอังคารนะคะ สัปดาห์นี้มีเกณฑ์ที่จะมีโชคนะคะ เสี่ยงโชคได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องเสี่ยงเยอะเนาะเสี่ยงแต่พองามนะคะถือว่า วันอังคารเป็นคนที่มีดวงดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคเช่นกันนะคะ ในด้านของสุขภาพหมอมองว่าแข็งแรงดีนะคะ แต่อาจจะเป็นในเรื่องของการเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานมากกว่านะคะ ที่จะทำให้สุขภาพเราแย่ลงก็ได้นะคะ ในด้านของความรักบางท่านค่ะอันนี้หมอแค่จะเตือนนะคะ ถ้าช่วงนี้เรามีในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเรามีคู่ที่ดีอยู่แล้วนะคะ เราต้องมั่นคงในความรักของเรานะคะ ถ้ามีใครมายื่นความรักความห่วงใยให้กับเรานะคะ เราจะต้อง ปฏิเสธแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเพื่อนจะดีกว่านะคะ อย่างนี้ดีกว่าเนาะค่ะ แล้วก็แนะนำให้หมั่นไปทำบุญไหว้พระด้วยนะคะ ของคนที่เกิดวันอังคารเนาะเพราะช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของความเครียดอะค่ะเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจจะทำงานไม่ราบรื่นนะคะ อาจจะทำบุญในช่วงนี้นะคะ ไปวัดทำบุญนะคะ อาจจะให้ทำให้การงานของเราราบรื่นขึ้นได้ การเงินของเราดีขึ้นได้ก็ได้ค่ะค่ะวันนี้หมอแมวขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ ประจำสัปดาห์วันที่ 11 ถึงวันที่ 17 ธันวาคม 2566 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามนะคะ หากวันนี้การทำนายมีการผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หมอแมวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ